สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญกลมของพุฒอาจารย์โต รุ่นเหรียญมหาลาภ ปี 2516 อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ตัดมาหน่อยเดียวแล้วก็ฉีก ตัดออกมาได้หน่อยเดียวแล้วก็ฉีกเลย เดี๋ยวลงกล้องให้ดู มาได้เหรียญมา อายุเนื้อเหรียญคล้ายๆกัน กับเหรียญ ตอนที่แล้วที่ผมถ่ายไป ปี 19เอ้ย ไม่ทราบปี แต่เนี่ยปี 16 ดูจากสภาพเหรียญคล้ายๆกัน เนื้อเหรียญเนื้ออะไร น่าจะไม่ต่างกันมาก มาลงกล้องดู ต้องดูหน้าพุฒอาจารย์โตก่อนต้องหน้านี้เลย ต้องหน้านี้เท่านั้นนะ หน้านี้เท่านั้น ความคมมีไหมตรงร่องแก้มร่องไหล่ไหม อย่างที่เคยบอกตลอดทุกคลิป พวกร่องพวกนี้ต้องคม หูต้องคมไหมเป็นสันเลยไหมเป็นความคม ความคมมีความคมเป็นสันขึ้นมาแล้วมีความคมในร่องนี้ต้องมีรอยกระแทก ในร่องหูพวกเนี้ย ดู จีวร นะ คมนะ จะแท่งหนาๆหน่อยแต่คม ความคมมีไหม กล้องไม่ดีวันนี้โฟกัสไม่ดี ได้ละ เห็นไหมความคมเห็นไหม สันเลย ตรงมือเห็นไหมดูความคมตรงมือ มือของพ่อ คมมาก กล้องเห็นไหม ตรงร่องมือคมมากเห็นไหม คูณ15มันไม่ติด มันติดคูณ10 น่ะเห็นไหมความคมอ่ะเบยอะ คมนิดหน่อยเดียว รูปบาทเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมบาท ดูร่องแขนร่องอะไรเห็นไหมร่องจีวรร่องแขนตะแคงดูแล้วมาดูตัวหนังสือ นะครับว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตเป็นแท่งเลย เป็นแท่งคมเลยเห็นไหม แท่งคมอย่างที่ผมบอกในเนี้ย ต้องมีช่องเหลือความคมต้องได้ ในช่องในเนี้ย รอยกระแทกปั๊มต้องมี ของสระโออะไรพวกเนี้ย สำคัญเลยแหละตัวเนี้ยสำคัญมาก เราสามารถแยกแยะพระปั๊มกับพระถอดได้เลยถึงเขาจะถอดมาแกะใหม่คมๆแต่ตรงนี้เขาทำไม่ได้แน่ความคม ในการกระแทกปั๊มก็ทำไม่ได้ หาเหรียญใหม่ๆก็ได้ที่ปีไม่ต้องลึกมากเอามาดู ความแกะความกระแทกปั๊มรอยอะไรเขา เอามาศึกษา เพราะพระปั๊มมันก็ไม่ต่างกันหรอก มาต่างกันแค่ปี กับฝีมือในการแกะพระ จะไม่ค่อย ปีแรกๆจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมีฝีมือ แต่ความคมความอะไรเขาต้องได้แต่ก็ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งแหละ จะว่าแบบไม่มีฝีมือเลยก็ไม่ได้ นะ30 ธันวา 16คมๆเลยเห็นไหม ดูตัวหนังสือ ดูความคมเห็นไหมอยากให้ดู อันนี้ก็เล่นหาไม่แพงหลักร้อยหลักร้อย ราคาหลักร้อยแต่พระสวยปีลึกดีนะ ความคมความอะไรดูก็รอยแกะกระแทกปั๊มอะไรเห็นไหม ต้องรอยในช่องต้องเหลือมีเห็นไหม มีเห็นเห็นไหมในบนเลขหนึ่งเห็นไหม รอยต้องมีร่องรอยกระแทกปั๊มให้เราเห็น นะ รอยทับยันตัวนี้ก็ไม่เสมอหรอก แต่ส่วนมากเขาจะแกะมาเสมอนะยันอย่างนี้แต่ก็มีไม่เสมอเหมือนกัน ส่วนน้อยที่เขาจะแกะมาเสมอเรียบ เห็นไหมแต่ก็จะมีสูงต่ำให้เราเห็นอยู่เห็นไหม มีความแตกต่างอยู่ ถ้าเราลงกล้องให้ดี แม้จะเห็นความแตกต่างนิดหน่อยเห็นไหมแค่นี้เราก็ทำให้รู้ได้เลยเป็นพระแท้ จะบอกให้ความคมความต่างนิดๆอย่างเงี้ย เพราะพระเก๊ทำไม่ได้ เม็ดพวกนี้ ครึ่งวงกลมสวยๆเลย ก็ดูตารางเป็นแท่งเลยไหมความคมของตาราง ดูยันเลข5สังเกตเลข5รอยแกะรอยขูดบล็อก รอยกระแทกปั๊มอะไรมีหมดเห็นไหม ให้เห็นหมดตามร่องรอยยันพวกเนี้ยอยากให้ดูตรงมือตรงอะไรพวกนี้จำไว้ความคมพวกเนี้ย เก๊ไม่เหมือนแน่นอน ครับยังไงฝากพี่ๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่ๆ แล้วช่วงนี้ชายแดนกำลังตึงเครียด ส่งกำลังใจเชียร์ทหารด้วยนะครับ สวัสดีครับ